สิงห์คอร์ปอเรชั่น แอนด์ เชลซี ฟุตบอลคลับ Sport and Orthopedic Center by สมิติเวชสุขุมวิท สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Inside บี จี นะครับ โดยในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบสาม ของทีมบางกอกกลาส เอฟ ซี ก็เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ ซึ่งเกมการแข่งขันในนัดนี้ก็เป็นการที่ทีมบางกอกกลาส เอฟ ซี เปิดรังลีโอสเตเดียมรับทีมมาเยือนที่ถูกขนานนามกันแบบหยิกแกมหยอกนะครับว่าทีม บี จี สาขาสอง นั่นก็คือนกใหญ่พิฆาตชัยนาท เอฟ ซี นั่นเองครับ และนัดนี้ก็ถือว่าเป็นนัดล้างตาของคุณพลเดอะแรบบิทอีกด้วยนะครับ เพราะว่าในเลกแรกนั้น ที บี จี บุกไปพ่ายชัยนาท เอฟ ซี ถึงถิ่นเขาพลองสเตเดียม หนึ่งประตูต่อสามครับ
หัวใจ อยู่ในเกมของลูกผู้ชาย yeah เสียงมี
บรรยากาศในนัดนี้ถือได้ว่าได้รับความสนใจจากแฟนบอล บี จี เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามีแฟนบอลหลายคนนั้นมาต่อคิวเพื่อซื้อตั๋วเข้าชมเกมในนัดนี้กันตั้งแต่บ่ายสองโมงกันเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่แฟนบอลให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเช่นกันนะครับ นั่นก็คือช็อปขายของที่ระลึกของทีมบางกอกกลาสนั่นเองนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ทางเมกะช็อปและมินิช็อปพากันมาลดกระหน่ำสินค้าให้แฟนบอลได้ช็อปกันและเลือกหาซื้อกัน โดยมีการลดราคาสินค้าสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
คอยฉลองวันนี้ด้วยกัน วิ่งเข้าไปยิ่งเร็วยิ่งแรง
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ทางทีมงาน บี จี ของเรายังมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาตอบแทนแฟนบอล ด้วยการแจกสติ๊กเกอร์โลโก้ของสโมสรให้แฟนบอลได้ร่วมกันถ่ายรูปลงนิตยสาร Rabbit Magazine เพื่อจารึกประวัติศาสตร์ของทีม บี จี ในฤดูกาลนี้ด้วยครับ บรรยากาศในนัดนี้จะเป็นอย่างไร และแฟนบอลรู้สึกอย่างไรกับนัดส่งท้ายในศึกไทยพรีเมียร์ลีกของบางกอกกลาส เอฟ ซี ในนัดนี้กันบ้าง ไปคุยกับพวกเขากันเลยครับ
ร้องตะโกนเข้าไป ขอเชียร์สุดใจ
รู้สึกใจหายครับเพราะว่าจะหยุดไปอีกหลายเดือนเลยคิดถึงธรรมดาจะมาอาทิตย์เว้นอาทิตย์หยุดไปนานก็ใจหายครับ
ก็รู้สึกว่าแฟนแฟนคลับนะครับมากันเยอะมาก แล้วก็ให้กำลังใจ บี จี นัดสุดท้าย จะติดตามฤดูกาลหน้านะครับ ก็คือติดตามบางกอกกลาสไปเรื่อย
อันแรกเลยก็เสียดายนิดนึงที่เราน่าจะได้ที่สี่แล้ววันนี้เป็นนัดสุดท้าย นะก็ไว้ดูการหน้าเราให้ลุ้นกันใหม่นะยังดูคึกคืนเหมือนเดิมนะแฟน บี จี ยังยังเยอะเหมือนเดิมนะครับยังให้การสนับสนุนเหมือนเดิมถึงเราจะจบที่เท่าไหร่นะแต่เราก็ยังหัวใจ บี จี เหมือนเดิมครับ
หลังจากวันนี้คงเหงาอีกไปหลายหลายเดือนนะสองสามเดือน แต่ก็ยังมีแฟนคลับยังมีและได้เจอนักฟุตบอลนอกรอบกันบ้างนะครับ แต่ก็รู้สึกใจหายไปเยอะรู้สึกว่าชีวิตมีอะไรขาดหายไป สำหรับแฟนบอลคนหนึ่งนะฮะไม่ไม่ว่า บี จี เราจะเล่นยังไงนะจะเล่นดีไม่ดีเราก็ให้กำลังใจฮะเพราะว่าผมเชื่อว่านักฟุตบอลและผู้บริหารทุกคนนะฮะรวมถึงสตาฟทุกคนนะทำดีที่สุดแล้วครับ
เราจะเอาชนะเราจะเป็นที่หนึ่ง
ก็สนุกสนานดีครับ เป็นนัดสุดท้ายของบางบางกอกกล๊าสนะครับผม ต้อนรับแฟนคลับชนะดีมากครับผม มีอาการเอาดอกกุหลาบมาให้ครับผม
ก็สนุกดีคนชัยนาทมากันเยอะแล้วก็รวมทั้ง บี จี ด้วยแล้วเราได้มีการเตะบอลแฟนคลับกันกระชับมิตรแฟนคลับ
ก็ยินดีที่แฟนคลับ บางกอกกล๊าสต้อนรับอย่างดีครับก็
คิดว่าวันนี้นะมันเป็นเกมสุดท้ายของบางกอกกล๊าสด้วยคงออกมารูปเกมคงสนุกชนะกันเต็มที่ครับวันนี้
สนุกแน่ไม่ต้องกลัวฮะสนุกแน่ไม่ยอมแพ้แล้ววันนี้
วันนี้แฟนคลับ บี จี ได้ต้อนรับแฟนคลับชัยนาทเป็นอย่างดีได้มีการเตะบอลกระชับมิตรกันก็ยังไงก็เต็มที่วันนี้สองทีม
เก้าสิบนาทีเนาะนะครับนะเราต้องการตอบแทนแฟนบอลในวันนี้ด้วยเนาะนะครับ
นะ แมตช์สุดท้ายปีนี้ให้เต็มที่เต็มที่ให้สมกับแฟนบอลมานั่งดูเราเว้ยไม่หยุดนะนะนะ
ร้องตะโกนให้ทีมของเรา ที่จะแข่งไปสูดหัวใจ อยู่ในเกมของลูกผู้ชาย yeah เสียงมีเท่าไร กูร้องตะโกนเข้าไป ขอเชียร์สุดใจ บี จี เอฟ ซี เราจะเอาชนะเราจะเป็นที่หนึ่ง จะสู้จะลุยจะไปจะคว้าเอาชัย เราจะไปให้ถึงที่หมายปลายทางจะอยู่จะคอยฉลองวันนี้ด้วยกัน วิ่งเข้าไปยิ่งเร็วยิ่งแรงยิ่งดูปราดเปรียวว่องไว บุกตะลุยไปชิงเอาชัย yeah ซัดเข้าไปให้เต็มให้เต็ม ให้มันสุดกำลังที่มีอยากจะเฮดังๆสักที yeah เสียงมีเท่าไร กูร้องตะโกนเข้าไป ขอเชียร์สุดใจ บี จี เราจะเอาชนะเราจะเป็นที่หนึ่ง จะสู้จะลุยจะไปจะคว้าเอาชัย
ก็ดีครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเริ่มจากมีโค้ชที่โค้ชแท็กเข้ามาทำให้การจัดการบริหารจัดการดีขึ้นจบด้วยระดับที่ห้าแต่ก็ไม่สำคัญที่เราเข้าชิงก็ผมเชื่อว่าโค้ชแท็กนะครับมีมีดีอยู่แล้วมีแผนการเล่นที่จะ ชนะบุรีรัมย์ผมเชื่อว่าโค้ชแท็กรู้ว่าจะชนะบุรีรัมย์ยังไง
ก็ happy อันดับหนึ่งครับโอเคครับตั้งแต่เปิดเลขมาเราอยู่อันดับสิบห้าขึ้นมาอันดับห้าอันดับสี่โอเคแล้วครับ happy ครับดีมากดีมากดีกว่าทุกปีที่ผ่านมาดีมากเลยปีนี้ไม่ได้ไม่มี trophy ปีหน้าเราต้องมี trophy วันที่สิบต้องมี trophy ครับก็โอเคคุณให้ความสุขผมสู้ต่อไปบีเจสู้ต่อไปสู้ไหม
เราจะเอาชนะเราจะเป็นที่หนึ่ง
และนี่ก็คือบรรยากาศนัดส่งท้ายไทยพรีเมียร์ลีกของบางกอกกลาส เอฟ ซี แม้จะไม่ใช่ท้ายสุดของทีมนะครับเพราะว่าเรายังเหลือเกมสำคัญอีกหนึ่งนัดที่รอคอยอยู่นั่นก็คือฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศของมูลนิธิไทยคม เอฟ เอ คัพกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับและยังเป็นแชมป์เก่าในถ้วย เอฟ เอ คัพใบนี้มาแล้วถึงสองสมัยติดต่อกันแต่ในส่วนไทยพรีเมียร์ลีกนั้นตอนนี้ทีม บี จี ก็เหลือแค่รุ้นว่าจะจบด้วยอันดับที่ห้าในฤดูกาลนี้หรือไม่นะครับเพราะว่า อาร์มี่ยูไนเต็ดนั้นมีคะแนนตามหลังทีม บี จี เพียงสองคะแนนเท่านั้นนะครับและก็เตะน้อยกว่าทีม บี จี หนึ่งนัดด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของ Inside บี จี ในสัปดาห์นี้นะครับผมอภินันท์อภิบาลศรีและทีมงานสวัสดีครับ
ก็สนุกสนานครับ ก็มากันก็เยอะเหมือนเหมือนทุกๆที่ที่ที่เคยมาแล้วก็วันนี้มีกิจกรรมหลายอย่างด้วยเพราะว่าเป็นเป็นนัดสุดท้ายของของฤดูกาลแล้วก็ในบ้านด้วย ก็ก็เห็นแฟนบอลมาอย่างนี้ก็ชื่นใจครับ ทุกคนมาให้กำลังใจกันมาร้องเพลงเชียร์มาอะไรกัน แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บสามแต้มในบ้านให้แฟนบอลได้ชื่นชมกันด้วย อยากเห็นแบบเนี้ยฤดูกาลหน้าอีกเยอะๆให้มากันเยอะๆชวนเพื่อนชวนฝูงชวนที่ไหนมาให้เยอะมากๆเลยให้เยอะกว่านี้ มองภาพรวมปีนี้ของของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่เป็นรสชาติของชีวิตอะคือไม่ได้ราบรื่นเหมือนทีมที่เขาลุ้นแชมป์แบบชนะตลอดหรืออะไรไม่ต้องลุ้นอะไรอะไรเงี้ยคือซึ่งว่าอย่างนั้นไม่สนุก อย่างเงี้ยมันเป็นเป็นสีสันของฟุตบอลแล้วมันเป็นเป็นเขาเรียกว่าดราม่าคือเราช่วงแรกๆเราอยู่อันดับท้ายๆรองบ๊วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็สามารถไต่ขึ้นมาเรื่อยๆจนมาอยู่กลางตาราง ขึ้นมาหัวตารางได้ตอนนี้ก็เชื่อว่าเป็นปีที่สนุกสนาน แล้วก็ปีนี้อีกนัดหนึ่งครับสำคัญสำหรับมากๆสำหรับเรามากๆก็คือแชมป์เอฟเอคัพคือนัดชิงเราเจอบุรีรัมย์วันที่สิบที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตก็อยากเชิญชวนทุกคนครับเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆให้มันแน่นอย่าให้แพ้เขานะครับผมเชื่อว่าทีมเราแฟนบอลไม่น้อยไปกว่าเขาหรอกขอให้ทุกคนเข้ามาเชียร์กันสละเวลากันนิดนึงผมขอแล้วกันถือว่าผมขอสักวันหนึ่งนะวันนั้นอ่ะอย่าไปทำอะไรเลยนะมาดูกันมาเชียร์กันให้กำลังใจที่สนามครับผมเชื่อว่าสนุกแน่
ก็วันนี้ต้องขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ ตามมาให้กำลังใจในแมตช์สุดท้าย ถึงแม้ว่าวันนี้ทีมผมจะจบด้วยสกอร์ค่อนข้างจะสูสีนะครับ เราพยายามจะทำหมุนเวียนผู้เล่นนะครับ เนื่องจากเรามีแมตช์ที่วันที่สิบเนี่ยเป็นแมตช์ที่สำคัญและอย่างหนึ่งผู้เล่นบางตำแหน่งเนี่ยเราไม่สมบูรณ์จริงๆ เราถึงต้องจัดผู้เล่นคนอื่นเข้ามาทดแทน คิดว่าวันที่สิบเนี่ยเราพร้อมที่จะตอบแทน กองเชียร์นะครับเพื่อเป็นของขวัญสำหรับ แฟนบอลทุกท่านนะครับวันที่สิบพวกผมจะเอาถ้วยกลับมาที่ บี จี ให้ได้ครับสำหรับแฟนบอลชาว บี จี ครับก็รู้สึก ก่อนอื่นต้องอบอุ่นใจนะครับผมแล้วก็รู้สึก อบอุ่นที่ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดบริหารนะครับแล้วก็แฟนบอล ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมให้กำลังใจเสมอแม้ว่าทีมจะอยู่ในในช่วงไหนนะครับผมต้องขอบคุณ ผู้เล่นหมายเลขสิบสองด้วยนะครับแล้วก็ ผู้บริหารอย่างคุณประวินคุณสุประสินนะครับแล้วก็ทีมงานที่ช่วยกัน พาบางกอกกล๊าสกลับมาอยู่ในจุดที่ที่ควรจะเป็นนะครับผมครับขอบคุณครับก็วันที่สิบนะครับเป็นแมตช์ที่สำคัญสำหรับสโมสรนะครับเราต้องการ สร้างประวัติศาสตร์นะครับโดยการ พาทีมเป็นแชมป์ถ้วย เอฟ เอ คัพให้ได้นะครับผมนั้นวันที่สิบพวกผมเนี่ยพร้อมที่จะทุ่มเทนะครับแล้วก็มุ่งมั่นตลอดเก้าสิบนาทีนะครับเพื่อจะเอาถ้วยแชมป์ เอฟ เอ คัพมาฝาก ผู้เล่นหมายเลขสองแฟนบอลชาว บี จี นะครับผมก็ขอกำลังใจวันที่สิบอีกครั้งครับผม
ก่อนนั้นนี้ก็คนมาให้กำลังใจกันเยอะนะครับ แล้วก็ เราประสบชัยชนะก็มีความสุขส่งท้ายของปีนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีๆสำหรับปีนี้ปีนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเรากลับมาเลขตัวเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นตามแผนที่เราวางไว้นะครับ ตอนนี้ณเวลานี้ก็ต้องรอว่าเราจะจบอันดับที่เท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอผลอาร์มี่ก่อนนะครับ เพราะว่าเขายังเหลืออีกนัดหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยจากท้ายตารางแล้วเราขึ้นมาจบได้เลขตัวเดียวที่ณปัจจุบันอันดับสิบห้าเนี่ยเราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ก็พอใจในในผลงานของทีมนะครับ ก็แผนปีหน้าเนี่ยตอนนี้คุยกับพี่แต๊กเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวลองหาตัวนักเตะต่างชาติเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวไทยในจุดที่ที่พี่แต๊กหรือว่าทีมงานเราคิดว่ามันเป็นจุดอ่อนกำลังเสริมตัวก็ทำการบ้านกันอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไปรอทำตอนใกล้จะเปิดเลขแต่จริงๆเราทำมาตั้งนานแล้วกำลังเล็งมองๆกันอยู่ครับ ก็ยังไงฝากถึงแฟนบอลนะครับ เราเรายังมีอีกแมตช์หนึ่งแมตช์ที่ยิ่งใหญ่มาครับประวัติศาสตร์ของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี นะครับนัดชิงชนะเลิศไทยคม เอฟ เอ คัพนะครับแล้วเราไปฉลองชัยด้วยกันนะครับวันนั้นแล้วก็ยังไงก็ปีนี้ก็ขอบพระคุณนะครับแฟนบอลที่มาช่วยเชียร์สนับสนุนกำลังใจให้กับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี แล้วก็มียอดเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับต้องขอบคุณมาที่นี่นะครับ
ก็ดีครับดีมากตรงที่ว่า อย่างที่บอกเราเราเราเล่นกับชัยนาทชัยนาทก็สุรชัยเป็นเฮดโค้ชอยู่ แล้วก็ผู้เล่นเก่าเราตั้งหลายคนอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วเขาก็ยำเรามาสามหนึ่งตอนเราไปเจอเขาแล้ววันนี้เราก็ อยากจะชนะเขานะครับ ก็นึกว่าจะเสมอแล้วนะฮะยังงงๆอยู่เลยว่าประตูที่สองได้มายังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเป็น เป็นเป็นอะไรที่จบฤดูกาลด้วยด้วยความสวยงาม นะครับอย่างที่บอกก็ยังลุ้นที่ห้าอยู่เพราะอาทิตย์หน้าเนี่ยก็ต้องรออาร์มี่เจอกับเทโรนะหวังว่าถ้าเกิดเขาเสมอได้หรือแพ้ก็เราก็เราก็อยู่ที่ห้าเราไปหวังวันที่สิบที่เราจะเจอบุรีรัมย์ครับสุดยอดครับก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนบอลที่ที่เข้ามาสนับสนุนมาทั้งฤดูกาลเลยแล้วคงไม่ใช่แค่ฤดูกาลนี้แต่ฤดูกาลหน้าต่อๆไปนะครับแล้วก็เข้ามาวันนี้ หกพัน กว่าคนเกือบ เจ็ดพัน ก็ สุดยอดนะครับสุดยอด ดีมากนะครับเพราะเราเคยอยู่ที่สิบแปดด้วยซ้ำนะครับแล้วไต่ขึ้นมาถึงที่ห้าเนี่ย เป็นอะไรที่ภูมิใจภูมิใจมากๆแล้วเราคิดว่า ระบบที่โค้ชแท็ก วางไว้พื้นฐานสำหรับปีหน้าด้วยเนี่ยผมคิดว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็เข้าใจระบบดีปีหน้าเนี่ยเราจะเสริมบางจุดที่เราขาดอยู่ทุกวันนี้นะครับและคิดว่าเราน่าที่จะมีโอกาสที่จะลุ้น top four ปีหน้าแน่ๆและเช่นเดียวเหมือนเดิมนะครับทุกปีเราก็มีการ เก็บข้อมูลอยู่ต่อเนื่องนะครับแฟนบอลก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ก็จะเป็นอีก record หนึ่งของของของสโมสรเราที่มีแฟนบอลเข้ามา ที่สนามเราถึงแม้ปีขนาดปีนี้เนี่ยแมตช์แข่งในบ้านเนี่ยน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับตัวเลขยัง เท่ากับปีที่แล้วเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกก็คือแปลว่า average ต่อเกมเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ขอให้ แฟนบอลทุกคนเนี่ยอย่างที่บอกก็คือ เชียร์ทีมฟุตบอลนะครับมันมีแพ้มีชนะนะครับมีเสมอ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะแพ้ตลอดเป็นไปไม่ได้ที่จะเสมอตลอดแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะชนะตลอดแต่ว่าจุดสำคัญก็คือว่าเป็นเป็นฐาน ที่ให้กำลังใจมากที่สุดให้กับนักบอลนะครับสตาฟโค้ชแล้วก็ผู้บริหารทุกคนครับ
เสียงมีเท่าไร ร้องตะโกนเข้าไป ขอเชียร์สุดใจ บี จี เอฟ ซี เราจะเอาชนะเราจะเป็นที่หนึ่ง จะสู้จะลุยจะไปจะคว้าเอาชัย